4 3 2 1 action <laughs> เติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันจะไปเกี่ยวข้าวค่ะ
ไปปิด
กูที่ไปปิดฝานี่
เกี่ยวไปไหน
แมนนี่ แมนนี่ หลังจากถ้าคุณซ่อมนี่ นอกจากชนตอคุณได้ซ่อมอย่างอื่นไหมแมนนี่
บ่ บ่ บ่มีหยังเลย ของก็ดีจริง
ของก็ดีจริง
มักต่อว่ะอาจารย์
หมานอีหลี หมานในต่อ
เอาขึ้นมาตั้งมาเท่าหนึ่งมันจะต่อไหม
เออ
เอาผูกไว้เลยไหม เอาผูกไว้เลย เสือกผูก ล่ามไว้เลย ลากไปเลยเฮา เอาอีหลีดิ
คือหมา
ไต่ไม่ เงียบกิ๊บมันวะ
แม่น
อยู่ดีๆ พึ่งคักปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงเลย
สามตอ
สามตอนะครับ
จมอีกสองหลุม
คือเขาปิดเสีย
แม่นบ่
แม่น
คือไรอยู่
ผ่านตั้งแต่หน้าตะเกียบ
แต่ทีแรกเขาก็เห็นกันว่า อุ้ย มันยังมันอ่ะ เอฟตัวเดินอยู่เหรอ ให้ดูดิดันออกที่กลุ่ม มันมีประสบการณ์มาแล้ว มีไกลกันรู้ตัวจริงครับ
กูก็เมื่อคืนไปชนตอกินตอมาค่ะ ของดีเมืองเนอร์ ไม่รู้ว่าได้กี่ไร่เลย ไม่ได้ถามเขาเลยว่าเกี่ยวได้กี่ไร่ รู้แต่ว่าชนตอบ่อยมากนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ
สั่งไหมยังไง
กูน้ำห้อย กูน้ำห้อย
กูย่างน้ำห้อย จนมันนอนจนเมื่อย น้ำห้อยเกี่ยวกูย่างน้ำห้อยสั่งเลย
ขนาดเกี่ยวนี้สั่งอ่ะ 11 ไร่อ่ะ ได้ 18 ตันอ่ะ อื้อกระโพดพี่บ่ายอย่างขนาดว่าสั่งกินบ่ย่างหลาย
รู้ว่าเดี๋ยวจุบแล้วมีแห้งนะ
นอนเลย
เดี๋ยวจุบมีแห้งเลย
จุบหลุยมันหรอ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย คือแบบ
มันเต็มล้นปากเลยเปล่า
คือเมื่อกี้เหมือนทางด่านเนี่ยมันแชทมาบอก มันได้ไปหาเรื่องคืนนี้ฉีดวัคซีนก่อน
<laughs> มันถามมาหาแต่เช้าแล้ว พี่อยู่ไส ก็เลยว่า เอารถมาซ่อมอยู่บ้าน ก็เลยว่าสิ เอารถมาซ่อม แต่ว่าคนน่ะอยู่บ้าน เดี๋ยวเอารถไปเกี่ยวให้เบาอัดไป ไปเกี่ยวรอนะคะ ให้พี่ดมไปทำรถคันนั้น
นี่แบกได้เกยยังหมดเลยพี่
เกี่ยว มื้อนั้นได้เกี่ยวน้ำมันเบิดบ่ ได้แบกน้ำมันไป
ไอ้
คุณน่ะ คุณน่ะลูกชายข่อยคุณน่ะ คุณน่ะกระเป๋าเพย์บอย
โอ้อบตเนี่ยจัดนะ
จับเครื่องเกือบบ่ทันวะ แค่
แค่
อยู่ยังน้ำมันเหมือนเลย
<laughs> อบตนะ
อบต
เออ
ท่านไหมอาจารย์ มันก็ย่อนเถอะซ้ำนี่นะ
หมู่บ้านก็ตึงเลย
มันเกี่ยวได้อยู่บน เขาพูดว่าไงได้ซ้ำนี่
เอาย่ำยกขึ้นมันก็สิบ่ตึงขึ้นจริง
อาจจะตึง
กูตึง
มันไปเถอะวะ
ไปที่มันติดมา
อันนี้เอาเฮ็ดหยังฮะนี่หมู
โอ้โหมึงสิเกี่ยง
แล้วดูดิ
เดี๋ยวกูเก็บ
เออ
ไปอยู่เนาะ มาวันแรกคิดเขารีบ
<laughs>
ต่อไปไม่จบ
แม่นแม่นขับยังรถนี่
ให้ล้างอยู่
ขับให้เป็นเด้อรถเนี่ยภายในปีนี้
เบิ้ลวะสงสารมันปล่อยคืน
วันนี้เราเปลี่ยนโชเฟอร์ก่อน อาร์ตมึงสิขับเป็นบ่นี่อาร์ต มึงสิเกี่ยวเป็นบ่
รับได้หรือเปล่า
หลังกูดอกรถน้ำมันนี่
แล้วกูก็ยังขับได้เลยมั้งเมื่อไร
เดี๋ยวครับเขายืนนะ
ไหนพอคันมันยังไปซ่อนควายมา
กล้วยแตก
โอ้
หางคือรถมันตายเหรอกล้วย
ซ่อนควาย ไฟแตก
ไปเดี๋ยวมันแตกโดนแล้วมันส้นด่างรถดำคันนี้
นี่หมองส้นควายนี่
ควายก็เป็นหยังบ่บัดนี้
มันก็พงลงแล้ว กูขี่เฉยแล้ว
บ่
อยู่คนละฟากทางเขาจูงอยู่สองคนผัวกับเมียใด เออปล่อยให้ลูกควายแล่นตัดมาเนาะกูเบรกลากล้อกูยางแข็งยังต่ำอยู่ ลากล้อก็ลากล้ออยู่ล้อเดียวเนาะนอนมันบ่ได้ลากเนาะ
เจ้าของควายผิดเด้นี่เฮารถเฮาบ่ผิดเด้เฮาไล่นำทาง แต่คือว่าอุ้มควายขึ้นรถมาเลยถ้ารถบุบสลาย
แต่มันบ่เจ็บแห้งกูว่า
หนูกูไม่เอาหรอก
ย่านควายควาย กับหมานะขับรถนี่กลางคืนน่ะหมานี่อื้อหือ หมานแต่ตอเลยปีนี้คุณปู่ ก็เกี่ยวฟอแล้วไปขอหาเงินเพจปากเขาไปเกี่ยวข้าวโพดกัน ถ้ามีสองคันนี่ก็สบายนะคะที่เราไปเกี่ยว เอางานทันอยู่ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโท พ่อ อันนี้ข้าวหยังพ่อ ข้าวเหนียวนะพ่อ ฮะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่ พ่อ นี่ข้าวเหนียวนะ ฝั่งนี้ข้าวเจ้านะ
มันได้ 100 มันได้ 100 หนึ่ง มันได้ 100 กว่า
อีหยัง 100 กว่า อ๋อ ปลูกเจ้า
32.
นาสี่อุ้ม 8 ไร่นะ 8 ไร่นะ สี่อุ้ม อุ้มบ่เต็ม
เป็นลำโพงมันสั้นเลย 70 80
นั่นไง หลาย
เขาเกี่ยวอยู่โคราช
นี่แต่มันโทรเฮาเลย
แถวด่านขุนทดเป็นบ่
ใครสิได้เกี่ยว
600 เขา 600 แต่ว่าก็ 50 60 บ่ค่ำ โพดมันขี้ร้าย
อ๋อ 50 60 มีแต่เที่ยงคืน อาจจะคาหลาดรับไปก็มีแล้ว
700 เนาะ
รถเกี่ยวกับโพดไป
ข้าวโพดเขาเป็นแถวมันบ่ไปเลยนะหมู นี่มันไปสิมันหลับในนะ คนขับรถในนะ
กระจอกหมู่เฮานี่มีเรื่องให้สะเดิดตลอด บ่ต่อกันโลมมีเลย
เดี๋ยวนี้ช้างก็มี
เกี่ยวไป ฮึ โตอยู่ไหนวะ
<laughs>
ข้าจะปล่อยไว้ ของให้เว้ย
ไปกินว่าสิได้ไป
เดี๋ยวไปกินมัน
นี่มันว่านะ
ไป บ่าวแมน แมนนี่
กูยังไม่ติดขี้รีบอยู่ กูยังไม่มืออยู่นี่
อาจารย์เปื้อนขี้ตมเฮา รถเกี่ยวข้าว
ถ้าล้างสะอาดอยู่นี่
ขาบจาระบี
อันนี้ก็เป็นขี้ตมเนาะ นั่นน่ะเปื้อนจาระบี
ยับ โอ้ เจ้าของไฮ่โทรมานำแต่เช้า ตีเขาไปเกี่ยวแล้ว บ่แล้วหวานแหม
พอดีแหละ ลองเช็คไฟนั่นน่ะ
แม่น เฮ็ดเลอไฟดากก็บ่แจ้ง ปิดจากมาเมื่อคืน
ไฟหรี่ ทั้งไฟหรี่ ไฟหรี่ ไฟหรี่ ไฟหลาก
บ่ติดจักหลอดเลยนะ
ติดแต่ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟ
ได้จักไร่แล้วนี่ เกี่ยวข้าว
ยายแม่นบอกก็ชื่นใจมึงแม่น ได้จักไร่เหรอ
ฮะ
แม่นสั่งจอดเนาะ จอดเฮานอนเว็นเฮาได้หลายแล้ว นอนเว็นเลยเฮา
โอ้ย ไปซีเรียสหยังวะเถอะ
300 กว่าแล้วนะครับ
โอ้ย 300 เท่าไหร่ 600 หรือ 65 เขาเกี่ยวกันเท่าไหร่
600
เอา สองมื้อ 100 เกือบคู่มื้อเนาะ
เฮาก็สองมื้อ 100 ได้ล่ะ คันมื้อใด <laughs> มื้อใดบ่ผิดพลาดก็ 30 40 สามมื้อ 100 สองมื้อ 100 อยู่
นี่มื้อวานน่ะกระจอกได้ 30 กว่า
อาจารย์เมื่อวานเท่าไหร่วะ 14 สาม สามแล้วก็ไปไหนอาจารย์ สามแล้วก็ไป
ข้าวโพดที่ได้
สามแล้วก็ไป 10 10 ก็ไป 10 เอ้ย แล้วก็ไปแปด
แล้วก็ไปแปด
แล้วก็ไปแปดอีก แปดนั้นไม่เสร็จไง แปดที่สองไม่เสร็จ เหลือประมาณอุ้มหนึ่ง 30 คือกันเหรอวะ
โล่งโล่งโล่ง
เคลียร์งาน ไม่รู้ว่าน่าจะได้ไปเกี่ยวที่ครบุรีต่อนะ ไม่รู้ปีจะได้ขึ้นคลองหาดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่ง หน้างานบ่แน่บ่นอน เจอกันใหม่นะคะทุกคน
มันส่งแล้ว ไปมัน
เอ้ย เมื่อคืนมาขับรถตกทางติ
แค่ได้จกโทรศัพท์
นี่แหละ มันต้องอย่างนี้แหละ ประสบการณ์น้องเอ๋ย ประสบการณ์น่ะมันต้องเยอะ มันมีเขาบ่เหียนั่น เออ นึกว่ามีเขา
เปล่า เปล่ามาเลย
คุณเด้ถ้วย
เอ้ย เคยรู้มึง
บุญทางบุญพระกะเทศน์อยู่ ทางนี้ก็กิน โอ้ ทางนี้ก็ฉัน อื้อหือ น่ากินจังเลยอ่ะ เบิ้ลอีกได้ไหม น้ำซุปกระดูกอะไรเนี่ย กระดูกหมา <laughs> คิตตี้ ให้กินบ่อยากกินเลยนะนี่ มานี่